วันนี้ครบกำหนด นัดมาตัดไหมหน้าผากนะครับอันนี้คือก่อนที่จะไปตัดไหมนะครับเดี๋ยวเรา จับน้องแนนมาสัมภาษณ์กันเลยดีกว่านะครับแล้วว่าระหว่างยี่สิบเอ็ดวันที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นบ้างระหว่างหลังทำหน้าผากไปเนาะโอเค ขออนุญาตสัมภาษณ์น้องแนนนิดนึงครับก็หลังจากที่มาเสริมหน้าผากตอนนั้นเป็นช่วงปลายปีพอดีใช่ไหม
ใช่ค่ะวันที่สามสามสิบค่ะ
สามสิบนะครับโอเคก็มาเสริมหน้าผากกับทาง Banana Clinic ไป วันนั้นเรา อยากได้หน้าผากประมาณไหนเอ่ย
ก็อยากได้ละมุนค่ะไม่ต้องแบบเวอร์เกินไป
อยากได้เป็นธรรมชาติแล้วก็คือของเดิมมีปัญหาอะไรครับที่เลือกมาเสริมหน้าผาก
ค่ะ ค่ะ
ผิว
ปัญหาคือโหนกคิ้วสูงแล้วก็หน้าผากแคบค่ะ
โหนกคิ้วสูง หน้าผากแคบเนาะ
ค่ะแล้วดูแบบหน้าแข็งแข็ง
จ้ะแล้วพอเสริมไปแล้วจริงๆตอนนี้รู้สึกว่าหน้าหวานขึ้นไหม
หวานขึ้นค่ะดูละมุนค่ะ
หน้าผาก หน้าผากกว้างขึ้นด้วยเนาะพี่เห็นชัดเลยหน้าผากมันกว้างขึ้นกว่าเดิมก่อนมารับบริการนะครับ
ใช่ ใช่ ค่ะ
แล้วก็ คุณหมอก็ทำการเปิดแผลแล้วก็อันนี้เป็นเคสที่เย็บแผลด้วยไหมนะครับแผลแห้งดีไหม
แห้งดีค่ะ
แห้งดีเนาะก็
ค่ะ
อันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ตัดไหมเลยนะครับเดี๋ยวก็หลังจากที่เราสัมภาษณ์เสร็จก็จะพาน้องแนนไปตัดไหมนะครับอันนี้เดินทางมาจากอยุธยาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นก็ทำเคสดึกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออแต่ว่าวันนี้ก็มาตัดไหมช่วงบ่ายๆเนาะครับก็รถไม่ติดนะสัมภาษณ์นิดนึงครับระหว่างทำไปสองวันแรกหลังจากที่เสริมหน้าผากไปมีอาการขึ้นหินอาเจียนไส้ไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยแล้วมีการเขียวช้ำไหม
ค่ะ ไม่เขียวค่ะแค่บวมเฉยๆบวม
บวม
ภายในสามวันค่ะ
ก็ยุบลงใช่ไหมครับเอ่อไม่มีรอยเขียวช้ำเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
อ่าแล้วก็
แต่แต่มีขอบตาเหลืองๆนิดนึง
อ่า
ค่ะ
ก็เป็นเอฟเฟกต์ปกติหลังจากที่มีการผ่าตัดมันก็ต้องมีการ เขียวช้ำบ้างแต่ว่ามันเป็นออกเหลืองๆไม่ได้เขียวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ ช่วงยุบบวมไปแล้วเนี่ยหลังจากตอนนั้นยังรัดหน้าผากอยู่ใช่ไหมครับ
รัดค่ะ
อ่ารัดแล้วเราแกะหน้าผากประมาณวันที่เท่าไหร่เอ่ย
แกะวันที่เจ็ดค่ะ
วันที่เจ็ดเราก็บอกให้ประคบโดยตรงกับกับหน้าผาก
กับใช่ค่ะประคบร้อนโดยตรงค่ะ
ประคบร้อนโดยตรงเลยแล้วก็อ่าหลังจากนั้นมีอาการอะไรเกิดขึ้นบ้างครับหลังจากที่เราถอดหน้าผากมาแล้ว
ค่ะ ก็มีเป็นรอยค่ะ
เป็นรอยเป็นรอยบริเวณแถวๆตรงนี้ปะ
ค่ะ ใช่ค่ะตรงกลางค่ะ
ที่ ที่ส่งรูปมาให้ทางคลินิกดูเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเราก็เลยให้คำแนะนำไปว่าประคบร้อน น่าจะดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะประคบหนักๆแล้วก็รัดผ้าไว้เหมือนเดิม
อ่า
ค่ะ
อาการหายไหม
ก็หายค่ะ
ค่อยๆดีขึ้น
ดีดีขึ้นค่ะ
มันเกิดจากคิดว่าเกิดจากอะไรครับโดยส่วนตัว
อาจจะเกิดจาก น่วมเลือด
อืม
ค่ะแล้วก็ยังไม่แห้งดีอะค่ะ
อ่าใช่ก็คือทั้งงานเสริมใหม่และงานแก้นะครับหลังจากที่เราแนะนำให้ประคบเย็นไปแล้วสองวันแรกแล้วก็แนะนำให้ประคบร้อนต่อเนาะหลังจากนั้นก็เจ็ดวันไปแล้วก็จะให้ประคบร้อนโดยการสัมผัสกับผิวเราโดยตรงก็จะช่วยลดอาการน่วมบริเวณหน้าผากได้แล้วก็
ค่ะ
อาการตรงนั้นก็ไม่มีแล้ววันนี้นะครับก็ประคบหนักๆเลยใช่ไหมหลังจากวันนั้น
ใช่ค่ะ
อ่าก็ส่วนใหญ่ปัญหาที่เกิดหลังจากที่รับบริการไปก็จะเป็นในเรื่องของอาการน่วมของเลือดที่ที่ยังคงค้างอยู่ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้กับบางท่านนะครับแต่พอเราใช้ความร้อนช่วยบริเวณที่มีปัญหา
ค่ะ
ปัญหานั้นก็หมดไปเลยนะครับซึ่งมาวันนี้ก็เห็นได้ชัดเลยว่า
ค่ะ
ปัญหาที่เรากังวลใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็แค่ประคบร้อนอย่างเดียวเท่านั้นก็กลับไปเหมือนเดิมแล้วก็ไม่เห็นขอบด้วยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่คนที่ไปเสริมหน้าผากมาก็จะมีความกังวลไม่กี่อย่างนะครับก็ถ้าหนึ่งเรากังวลเรื่องการติดเชื้อสองเรื่องของการมีขอบนะครับซึ่งอาการตรงนี้ไม่มีเลยนะครับถือว่าเป็นคนไข้ที่ดูแลตัวเองดีระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าใน
ค่ะ
ที่คลินิกเองเวลาทำกับที่คลินิกเราก็จะดูแลเต็มที่เลยบนเตียงนะครับหลังจากนั้นก็คนไข้ก็กลับไปดูแลตัวเองนะครับก็จะส่งรูปมาปรึกษาเราตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะมีปัญหาอะไรก็ถามเลยค่ะ
อ่าแล้วแอดมินให้คำแนะนำเร็วไหม
เร็วค่ะ
สบายใจใช่ไหมครับเพราะเราก็กังวลเนาะ
สบายใจ ใช่ค่ะ
โอเคมีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่รับบริการเสริมหน้าผากบ้างมีปัญหาอย่างเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะถ้ามีปัญหาก็ไม่ต้องกลัวนะคะส่งมาถามพี่ได้เลยตอบไวค่ะให้คำแนะนำดีแล้วก็ทำตามทุกอย่างก็ปกติ
อืม อืมก็ทำให้เราสวยได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลโอเคก็ฝากและฝากแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวแนะนำโปรโมชั่นนิดนึงครับตอนนี้เสริมใหม่ทางคลินิกอยู่ที่
ใช่ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ถ้าเป็นงานที่เคยเติมสารฉีดสารเหลว ฉีดฟิลเลอร์นะครับเสริมหน้าผากมานะครับคลินิกจะมีค่าบริการเพิ่มอีก สามพัน บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาดูแล้วหมอดูว่ายังไม่สามารถเสริมได้ทันทีก็จะมี ค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวยังไงสนใจสามารถ inbox มาสอบถามได้นะครับวันนี้ ก็น้องแนนสวยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปตัดไหมกันโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีจ้า